อยู่อยู่บันดงแล้วจักปีน้องตุนจื้ออยู่บ่
น้องตุนทำบ่ได้เคยไปแต่ว่าแม่น้องตุนไป
โอ
ว่าน้องตุนบ่ได้ไล่แม่ได้อยู่นำอ้าย
้ โอ้
พอเสียแล้วก็อยู่นำอ้าย
ไปเด้อเอ้ย
อายเลงเนาะ
อ้ายนี่
อยู่น้ำอาย
เออ
ปูสัตว์พกเว้น เด้อแม่เด้อไปกันเด้อ ลืมบ่ลืมเอาได้ถอยอีกได้ สบายดีทำส้มพอพอสับไทยคนไกลบ้านคือเก่าอีพี่นี่ก็สับไทยกับมาบ้านมังคูนเมืองสิโปนสวรรณเขตเมื่อเมื่อนี้ก็มาเฮือนน้องตุ้นทำส้มมาเอาดินเฮาเฮือนน้องตุ้น มาเอาดินเมื่อนี้ก็ล้มเลยทำส้มมันล้มแห้งอะไร พระกระสะขดินเฮาก็เอาแท้เอาวาเบิ่งล่มมา เดี๋ยวสับไทยที่เก็บเงินไปเก็บภาพเบิ่งน้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าอายเพิ่นเนาะทำส้มเนาะไป ตามส้มกันเลย ก็ น้องตูนกำลังเตรียมอันกินเฮ็ดกิน นี่พุทธาเฮ็ดหยัง สบายดี เอฟ ซี เอ้ยดูอยู่
สวัสดี
นี่กินข้าวกับเพอ อันนี้นี่สบายดีไว้มาสบายดีวันนี้แกมานี่
สวัสดี
สุดใจเด้ นางลงมันจะเห็นอ่ะ
สบายดี
เออ ไปตูนวันนี้
สบายดีเด้อ
เฮ็ดกินบ่
โดยกำลังสิเอาไปเอาไก่ไปต้มเพื่อนแม่เฒ่า
โอ้ไปต้มหุ่นไปเท้า
โดย
เพราะว่า
แม่นแต่ไฟ
แม่
แต่ไฟอันนึงเข้าอีเนาะ
แม่
เพราะว่าพักกันนั้นสะดินนั้นก็มีแต่แต่เฮือนแล้วน้องตุนเนาะ
แม่น มีแต่
อืม
อ้ายเอ้ยน้องเองหมด
พักกันสะดินแล้วก็เอ้ยไผแน่แล้วก็แม่แก้วมานี่แน่เนาะ แก้วมานี่สะแล้ว สะแล้วดินมันนี่นะ เออเมียนบ่ <laughs> เนาะแล้วเขาพากันลงมาสะดินอีเนาะ เพชรบ่กี่ข้าวนะ เพชร ไปเอาไปค้างเอาไปค้างเฮือนเฮือนนั่น
แม่เฒ่า
เฮือนไปเท้าผู้บ่
โดยไปกันเด้อ
เอาไปก้อนไปก้อนนั่นนะก็แม่เพิ่น นึ่งข้าวนะก็ สบายดีแม่กัน สบายดีแม่
สบายดี
นี่ แม่นึ่งข้าวเนาะ
อ้าวข้าวหมด
แน่ข้าวก็หมดบัดนี้ จะน้อยจะน้อยจะน้อยสุก ต้องไปอันอันเฮ็ดอันนั้นอย่าเบิ่งเด้อไกลไกลตู้เด้อลูเด้อไกลสายไฟตู้ได้ เอากินกิน โอ้บ่เป็นหยังจะกินข้าวกับหยังเลยเพื่อนกินนะ พี่มากินอยู่พี่มากินอยู่พี่ ยำมายำมา เพื่อนกินสุขใจกินข้าวข้าวกับหยังเลย
กินไม่
แกงหน่อไม้
โดย
โอ้ยแม่แกงหน่อไม้ชุกิน
โดย
ถ้ากินต้มไก่ก็หรอว่า บ่ทันแล้วเนาะ หิวแห้งแล้ว เอากินกิน แก้วมันนี่นะกินแล้วลูก ไม่ยากเปล่า โอ้ยแก้วมันนี่เราท่ากินต้มไก่พุ่นแล้วนะแก้วมันนี่เนาะ ไปไปหาหน่อไม้นะ ตุนหาหน่อไม้
โดย
โอ้เจ้าก็ไป
บอ
มีแต่เอ้ยไป
โดย
เออ
กินเด้อ
ส่วนเอฟซีกินน้ำหน่อยไหมส่วนปลาลุงเอาอากินน้ำไหม
กินเด้อปลาลุงอา
กินข้าวน้ำหลานน้อยเด้อเด้อ
กินข้าวกับหลานน้อยเด้อ
อ่าคนกินข้าวแกงน้ำไม้ทำส้มมาดิ หิวแห้งแล้ววะ เอากินกิน ถ้ากินต้มไก่ก็ท่าบ่ไหวแล้ว <laughs> กินก่อนเนาะ
เออ
เอากินกิน บ่ไหวเลยลมก็แห้งแห้งมื้อนี้ฮะนะเบิ่งปิวไปหมดเฮือนน้องตุนมื้อนี้ สะหินก็ลำบากเลยทำส้มมื้อนี้นะ มัน มือกุดเลยมือเพิ่นกินกุดกินปีใหม่กุดลาวท่านผู้ชม ก็เลย ล่มเลยมื้อนี้นะ เนาะ แซ่บบ่
โดย
กินกิน ทางหลังก็นึ่งข้าวเพราะหลายคนมื้อนี้นึ่งข้าวตื้มอีก <laughs> แม่นึ่งข้าวตื้มอีก เดี๋ยวไปเบิ่งเอ้ยเอ้ยตุนต้มไก่เฮือนไปเท่าพุ่นเนาะทำส้มเนาะ
โดย
เอากินข้าวบ่มาล้างมือกินข้าวบ่ มามากิน แก้วมันนี่ทำส้มมือ
ทำมันนี่กินข้าวเด้อ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นกิน เบิ่งแกงหน่อไม้เอา มากินข้าวน้ำน้าสาวไว้ มากินนี่ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่ง งามๆอืม เอากิน ล้างแล้วมือนะ
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว คือบ่หวีผมมื้อนี้นะ เป็นได้มื้อนี้จะบ่มัดผมนะ จะได้มัดผมเด้อ กินข้าวอิ่มก่อนเดี๋ยวสาวไทยจะ จัดการมัดผมให้ก่อน เออแล้วหนังอะไร <laughs> หนัง ปลาไหลกบหนัง แซ่บบ่ แซ่บเนาะ กินกิน กินแล้วก็กินต้มไก่อีก เนาะ
โอ้ย
ยิ้มนะท่านผู้ชมเอ้ย ตั้งแต่สาวไทยพาไปสาหัวนะสาอีอยู่บ่ สาอีบ่ กับบ่สาสะแพงแล้วเป็นหางนกแล้ว ปัดอ้อเออ อืม
ผมลงแล้วแต่สู้เอ้ย
เออ <laughs> อ่ะกินกินกินอย่าเนมกัน คือผู้นี้น้องสุดใจเเป็นน้าสาวเป็นอาวเป็นอาท่านผู้ชม อย่างนี้นะคือหลาน แม่นบ่
โดย
ใช้อ่าวตัวใดซะ อันนี้อาอันนี้ อาสุดใจ นี่ แซ่บเนาะ
โดย
โดยดังๆไหม เพิ่นอัน เอฟ ซี เพิ่นมีเรื่องยินเด้ โดยแล้ววันนี้เด้อ ฮะว่าโดยก็โดยอยู่แตะนอกข้อผู้โดยนี่ บ่ดูโดยนะ
โดย
เออ ทางมึงน้องกินนะ เดี๋ยววันนี้สับไทยจีให้น้องพาไปเบิ่งเฮือนน้องเนาะ สับไทยมักแต่ถ่ายน้ำมันอยู่น้ำเอาอาเพิ่นทำสมเอ้ยบ่ได้ค่อย เมื่อถ่ายอยู่เฮือนน้อง มื้อนี้ไปเฮือนตัวน้องมื้อนี้เนาะ คือป้าลุงเอาอาเห็นเฮือนตัวเนาะ เบิ่งเพิ่นกินเป็นตาแซ่บอยู่เด้ เออการตะลิ้นเด้บ่ได้กินข้าวเด้ อืมปุ้ยมันนี่งามเลยสุดใจมันได้ปะแดงปะลอยอยู่ ทรงผมก็งาม บัดอันแก้วมันนี่นี่จักทรงผมได้ได้มื้อนี้ เออ สูตรเฮาสูตรเฮา อืม เบิ่งอันอันตักแกงหน่อไม้ก็ทำเพิ่มเบิ่งนี่ พอตัวอัน <laughs> สลิกแล้วได้บ่ดิผู้นี้ติดเออไล่โอ้ยเอาสูตร โอ้ยแซ่บแซ่บบ่ลูก ติดนะโอ้ยข้าวน่ะติดหมดแถวเกมแถวนี้นะ อ่ะ เอาเอากินเดี๋ยวอันสาวไทยจะไปหาวีผมวีสางให้น้องทำเสมอ
เราก็วิ่งพบ
อืมเอากินกิน เบิ่งข้าวก็ติดมือเพิ่นเพิ่นลิ้นขี้ดินนะ อืม ก็แซ่บเด้ <laughs> แซ่บเด้ คำบางใหญ่บางใหญ่เลย นี่เอากินกิน เอออันนี้นะเบิ่งคำบางใหญ่บางใหญ่ เอาอีบ่าวแกงนะให้ยาตักให้อีก บ่อิ่มเพิ่นน้าสาวอิ่มแล้วเอออาเพิ่นอิ่มแล้ว พี่
โดย
โอ้ต้มเพิ่นแม่เฒ่า ปูน
โดยมันในสุดใจ
สิได้สิได้กินเออได้กินไว้อยู่แล้วเนาะ
โดย
<laughs> เพราะโอ้ อันนี้พักตูลงพักตู
แม่
โอ้ เอาต้มสะฟืนจะนั้นไว้เนาะเออไม่เท่าบ่นอนอยู่นี่นะ
แม่ โดยแม่เฒ่า
เออเท่าทวดเพนนอนนี่ทำส้ม โอ้สุดใจเพิ่นแค่ว่าไปสะขี้ดินว่ะ
โดย
เลยอะ
เมยละ ตายเมยแล้วบาดนี่
หมอยไว้อะไร
เพิ่นไปใช้ไม่เท่านะ
จักที่เพิ่นไปเพื่อนหมู่เพิ่นว่ายังเพิ่นไปเรียน
เออ
เพิ่นดังไผว่าสิต้มหน่อไม้ได้
คำ เนี่ยพอดี
เออ
จะมาต้มไก่ก่อน
แม่
ต้มไก่ก่อนเนาะ
แม่
เสื้อเสื้อส้มบ่หรือเฮ็ดได้ต้มเอาบ่หรืออบเอา
อบเอา
โอ้ อบก็แซ่บก็ต้มส้มก็ใส่มั่งอันนั้นเนาะใส่หมดส้ม ใส่หมดส้ม
ไม่ได้
ต้มไก่ น่าสนใจเนาะ
ไปในเด้อ
อ่าไปไป มาหมดแล้วน้องเอกเฮานี่อิ่มแล้วกี่ข้าวนะ
อิ่มแล้ว
อิ่มละ แซ่บบ่กินแกงหน่อไม้นะ แล้วมันนี่แกงไก่เฮาขายมีอ้อและบาทนี่กินแกงหน่อไม้ก็เลย เฮาก็กินต้มไก่กับเออตุ้นมันนี่เอ้า กับอันไอ้จ้อยบัดนี้เอ้า อิ่มแล้วกินข้าวแกงหน่อไม้พุ่นนะ
มาแล้ว
ไม่เท้ามาไม่เท้าอันแปลหม้อมาใส่เด้ลิไม่เท้าก่อนบัดนี้
เอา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 
อ่า
อยู่แหละ นี่เฮาจะแกงทำไมนี่เอาทำไมน้องเพอ
เออ
พ่อลูกพ่อ
เออ
เขาไปหายมามาเฮา ถุงหนึ่งเสียเขาเพ้อ
<laughs> ขอนำลูกไผ่เนาะ
เออ
นี่ อัน
เอาไปคุย
น้องน้องตุนว่าเยอะอันเออไม่เท้าเยอะต้มหน่อไม้น้องตุนว่าเฮาอันต้มไก่ก้อนมา
ต้มต้ม
<laughs>
เขาคอย
คอยเนาะ
เขาคนเนี่ย ชาวไทยเอ้ย
<laughs> นี่ก็คือเพื่อนนั่น ไม่เท่าของน้องตุนน้องตุนกับตะก้อนนะอยู่นี่บ่น้องตุน
บ่
บ่มันอยู่นำแม่มัน
อยู่นำแม่เลยบ่โอ้ คิดว่ามาอยู่นำแม่เท่าตอน
ลูกชาวเนี่ยอยู่บ่ได้อยู่นำกันให้เขาถือผี
แม่น
เออเข้าไปถือทับ
แม่น
อันก็ถือ
คันว่านั้นก็ไปคันว่าเอาลูกเอาผัวได้ไปไปนำลูกนำผัวเนาะ
เออนั่นจะมา
แม่น คือที่ผู้ไทยเฮานี่ไปนำผัวก็ได้
เออ
อยู่นำแม่ก็ได้ฮีดฮีดอันหลานนี่อยู่อยู่นำแม่ก็ได้ ส่วนนักก็ลูกอันแม่สาวผู้ไทยก็ไปเฮือนผัวหมด <laughs> คือสาวผู้ไทยก็มานำบ่จ้อยอยู่เสยแดนพี่ คือเอื้อยผู้นึงก็อยู่อันนำผัว ก็มีเอื้อยผู้นึงอยู่นำแม่หั่น
เออ
พากันไปสร้างครอบครัวก็ไปอยู่ไผอยู่มั่นหั้นน่ะ เพิ่นเลี้ยงใหญ่แล้วก็ไปอยู่ไผอยู่มั่นสาว
เอาอยู่แต่มันอยู่ครัวกบพอเขานี่ให้
เออ
เขาเขาคุ้มลูกว่า
เออ
อยู่แต่บ้าน
ตานี่ ตายเขาเมื่อคุ้ม
เออมือมืออยู่น้ำ มืออยู่น้ำแม่พุ่นแล้วเนาะไปน้ำแม่ ไปน้ำแม่พุ่นแล้ว
บ้านดงนั่นแหละ
อยู่อยู่บันดงอะจักปีน้องตุนจื้ออยู่บ่
ตุนทำบ่ได้เคยไปแต่ว่าแม่น้องตุนไป
นี่ก็
ว่าน้องตุนบ่ได้ไล่แม่ได้อยู่นำอ้าย
โอ้
พอเสียแล้วก็อยู่นำอ้าย
ไป เด้อเอ้ย
อายเลงเนาะ อยู่น้ำอาย
ต้นนั่นแหละเลง
<laughs> อยู่น้ำอายเนาะ
อยู่นำอ้าย
หักกันใหญ่นี่บ่อยู่อยู่น้ำแม่น่ะ
เออ
โอ้
แม่ไปอยู่แต่บ้านดงแล้วก็แม่ย้ายมาพี่แล้วก็อยู่นำแม่ขึ้น
โอ้
ติดบ้านนี่แล้วก็บ่มักไล่แม่แล้วก็
บ่บ่อยากไปเนาะบ่อยากไปน้ำแม่ มีแต่อายอายและหามาสู่กินเนาะ
แม่
โอ้เพิ่นอยู่นำอ้ายเพิ่นสองคนเลยน้องตุนตอนตุนยังน้อยเพราะ
แม่นสามสี่สี่คนเลยอ้าย
สี่คน
อ้ายผู้เอาเมหั้นเราก็เอา
โอ
ตอนนั้นเพิ่นยังบ่ได้เอาเมียเลย
้ น้องตุนกับบ้านอ้ายไปใส่ก็ไปนำแล้วเนาะตอนยังน้อยเนาะ
<laughs> บ่เลย
หรือลิ้นแถวลิ้นแถวกลางบ้านเนี่ยเนาะ
อ้าย แม่น ตอนนั้นช่วงนั้นผัดเขาหากระปลูกไม้บิ๊กเด้อ้ายไปเฮ็ดเวียกเบิดแล้วน้องตุนก็หาหน่อไม้ขายนำหมู่
อ๋อ เออ
ส่ำชุดใจนี่แหละรุดชุดใจก็ไปได้ทงหนึ่งก็ไปนำหมู่
เออแบบว่ากลางกลางคืนมาเลยอยู่นำเขาอ้ายอ้ายหามาสู่กินเนาะ
แม่น
ข้าวน้ำทำป่าเพราะว่าคือเอาคือน้องสุดใจนี่ไปอยู่ ไปน้ำพอเนาะ
แม่น
ตอนตอนนั้นสุดใจได้แล้วบ่
ยัง
ยังเนาะเพิ่นไปได้อยู่บ้านดงพุ่นแม่นะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอาพอใหม่เด้เพิ่นก็ไปไปน้ำผัวเนาะ
แม่น
คือน้องตุ้นในอยู่น้ำอ้ายอ้ายสี่คนเนาะสี่คนเพราะว่าลูกพ่อนี้ห้าคนเนาะลูกพ่ออันก่อนเนาะ
แม่นหาคนแต่ว่าเอื้อยเอื้อยพะเอื้อยนางเอื้อยพี่นางนี่ได้แล้วอ้ายผู้หนึ่งหั้นเอาแล้วยังแต่อ้ายสามคนนั่น้
โอ ก็ก็ต่างว่าอยู่น้ำเอ้ยไผผู้กกหั่นแหละเนาะ อยู่น้ำเพิ่นนั่นแหละเพิ่นนั่นแหละเบิ่งแยงเจ้าเนาะ
โดย
<laughs>
ว่าเพิ่นก็อยู่เรือนต่างหากอีก
โอ้
อยู่กับอ้ายสี่คน
<laughs> ยามอ้ายไปเฮ็ดไม้บิกก็โตก็ไปหาหน่อไม้บ่
ไปหาหน่อไม้ซุมื้อตอนนั้น
<laughs>
มือกวดอยู่มันไปหาหน่อไม้
โอ้
มันไม่ได้อายนะ
น้องก็โอ้คนดุได้ทำซุมเอ่ย
อายนี่ได้ บ่มีข้าวกินเห็น
แม่น
อยู่กับอ้ายฉันบางทีอ้ายบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็
จนว่าบาปลูกเอ้ย
ไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้ขายเนาะ
อ้ายผู้ติดน้องนี่ก็ไปหาหน่อไม้นำกันแล้วให้น้องไปขาย
อ้ายผู้ว่าไปรับจ้างค่ะบ่ผู้นั้นบ่
แม่นไปหา
ซ้ำกันเด้เนาะ แบบว่าซ้ำกันลื่นกัน หัวปีท้ายปีหั้นเนาะคือน้องสิบเจ็ดนี่รับประมาณสิบแปดบ่ประมาณนั้นบ่
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณเราลูกประมาณสองปี
ก็พากัน โอ้สองปีเราประมาณเศร้าเศร้าเอ็ดปีเนาะอ้ายเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็พากันไปหาหน่อไม้และสองไอ้น้องเนาะ
แม่นไปหาหน่อไม้
ไปหามาแล้วน้องบ่ไปขาย
น้องไปขาย
เออ <laughs> น้องตุนไปขาย
ตาย
แต่เก่าก็อ้ายเคยไปขายอยู่หน่อไม้
โอ้ไปขายก็แบบว่าความจำเป็นหั้นแหละเนาะเนาะแม่เฒ่าเนาะเพราะว่าน้องอยู่นำเด้
แม่น
คันบ่หาเพิ่นน้องก็สิยากเด้ จะได้ให้กินขนมก็จำเป็นแล้วอายกันเนาะเพราะว่าแม่ปัดอยู่อยู่บ่อนหนึงเด้ อยู่บ้านดงก็กับเซโปนก็ประมาณสี่สิบหลักบ่ได้ทำชมเอ้ย แต่ก่อนน้องตุนบ่ได้ไปนำแม่เด้เพราะว่า ติดในบ้านเนาะ
โดย
ติดในบ้านแน่ก็อยู่นำอายเนาะบ่อยากไปนำแม่หั้นนะ
อยู่นำอ้าย
ตอน ก็ว่าปัจจุบันพอน้องสุดใจนี่แหละ แม่นบ่สุดใจ
โดย
สุดใจดีเกิดอยู่บ้านดงเนาะ
แม่น
โดย
เพิ่นเป็นคนคน
พุทราพุทราแล้วเกิดอยู่พี่
ผู้ชายน่ะเกิดอยู่บ้านบางคูน
แม่น
สุดใจนี่บ้านใหญ่นี่ไปหาอันสามีอยู่อันบ้านดงเด้อ <laughs> อ้าวมันเกิดเมืองนอนตัวอยู่พูน <laughs> อันคือบุษาเขาเด้มันเกิดเมืองนอนอยู่นี่เนาะ
แม่น
เห็นว่าลูกเอ้ยกับพุ่นละเวลาเอาอันครอบค้รัวกับเมื่อเอาอยู่อาจสะพอนพุ่นละ
โอ เออ
นางแพตตี้หั่น เพราะว่าเจที่น่ะเกิดอยู่พี่เกิดอยู่เมืองเซโปน
โอ้ เอามามีอะไร
อันนี้นางเอกเฮานี่นั่งอยู่ซื่อบ่เป็นได้ทำเสมอนี่
เออ หยิกหยอกหยอกแก้วน้ำมา
เออ <laughs> ตั้งซื้อเขาใหม่แล้วว่าแก้วหน้าหมาหยาเพิ่นว่า <laughs> เพราะว่าขี้ดื้อ
แม่
<laughs> ดื้อแบบชนอะไรนะความดื้อเพิ่นได้ทำสมเอ้ย
แบบแกนมา
<laughs> นี่ไม่ทำว่าแบบแก้วหน้าหมา ว่าเขาสะดินแล้วว่าสะแล้วเพิ่นว่าแม่นบ่จะได้เฮ็ดกระปุนนี่มี
เมียกินได้
อืม
อึดกินได้
มันอยู่บ่ได้ดอก
มื้อมื้อเป็นมื้อวันจันทร์เอาเนาะ
โดย
มื้ออื่นเพราะว่าเอ้ยก็บ่ได้ลงมามื้ออื่นนะเพราะว่าเอ้ยก็สิพาลูกอัน
แม่ โดย
ไปลิ้นก่อนแม่เฒ่าเออไป
แม่
กุดเวียดเด้
ช่วงยามม่วนยามไปลิ้นก็ไปลิ้นก่อนแม่
อืม พาพาลูกไปก่อนแบบไม่มีเวลาให้ลูกเลยนะ
แม่
<laughs> ก็เลยว่าเอาเอาเวลายามพักกุดนี่แหละ
แห้งเว้ยเออ
เออพาเพิ่นไปลิ้นเพราะว่าลูกก็เป็นวันอาทิตย์เด้นางแพทกับเพิ่นพักโรงเรียนเด้ พานางแพทกับจีที่ไปลิ้นก่อน เป็นวันจันทร์เอ้ยจะลงมา มื้อนี้ก็เอาดินเฮาเอาดินเฮาเฮือนน้องตุ้นทำสมเอ้ย
แม่
เดี๋ยวอันสาวไทยสิไปเก็บภาพเบิ่งน้องเฮ็ดกิน
โดย
ก่อนเฮ็ดกินอันกินเฮากับฟดแล้วทำสมดิ เดี๋ยวฟดเลยฟดแล้ว
นะ
ปอที่ต้มไก่บากใหญ่ๆทำสมเอ้ย <laughs> ต้มก็มีแต่ไอ้ไอ้น้องเฮาเลยกินเนาะ <laughs> เพราะว่าสางก็เอาดินเฮาได้ครึ่งนึงพุ่นละทำสมสางจะมาก่อ
แม่
เนาะ
โดย
<laughs> เป็นนี่แล้ววันนี้คือนอนอันนางตักอันอาคักแท้ กินข้าวอิ่มขี้คานเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย
<laughs>
<laughs> ขี้คานบ่ ฮะ
โดย
เออตัวมันนี่นุ่งเสื้อคือกันได้ตัวมันนี่ได้ กับอาตัวนั้นตัวเห็นแล้ว เออ เป็นลูกอันอาตุ้นเลยนี่ชื่อ
อืม
เอาทำสุสาภาษาก็สิลงไปเก็บภาพอยู่ลุมกันเพราะว่า
โดย
มันควันแล้วบ่ไหวแล้ว
แม่
น้ำตาชีเฮแล้ว <laughs> ใกล้สิสุกแล้วเนาะทำสมมติเพราะว่านี่ก็มันบ่ายโมงแล้วบ่
แม่นบ่ายโมงแล้ว
อ่า พากันหิวข้าวแล้วทำสมมติ
แม่
สาวไทยก็สิอันนั้นกัน
ถ้าจึง เล่งเฮ็ดกินไว
เอ้ยมาก็แม่นสิบเอ็ดโมงสิบโมงเนาะเอ้ยมาฮอดสิบ สิบโมงแล้ว มากับพากันว่าเหยาะกับไปได้กินอันนั้นอีได้ ไอ้เออพักกะซะคดีกินต้มไก่เฮินน่ะ ก็แม่อันแก้วมณีก็มาซะซอย
ๆแม่
แม่นเมื่อแล้วบ่แม่แก้วมณีนะ
จ้าสิ
บ่แก้วมณี
โมแล้ว
เมื่อละ
มาแล้ว
แม่เราหิวข้าวบ่เราจะมื้อนะ
แม่นแล้ว
ฮะ
อันนั้น
แม่เขานี่ชมึกชะ
<laughs>
มีแต่ดีใจ
ละท่านผู้ชมสาวไทยก็สิลงไปเก็บภาพอันเพิ่นซากขี้ดินก่อนบัดนี้ อันกินก็สิปรุงไปตำหลังเนาะน้องตุนเนาะ
โดย
นี่แผนกแม่ครัว
โดย
อ้าวกินก่อนเลย
ยาวก็จ้า
ขาไก่เป็นโตท่านผู้ชม
โดย
น้องตุน ทางพุ่นสาวผู้ไทยเพิ่นซอย
แม่น
ได้ไก่มาใส่น้อง
อ่าไปโคก นั่งก่อนนะ
นั่งนั่งดีๆเออนั่งปิ้นเข้ากล้องโลด
นั่งก่อน โดย แม่เพิ่นไปคอไก่นำน้าบ่าวเพิ่นเด้
อ๋อไก่ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้ ไก่ตัวผู้แม่น
ไก่เอามาเลย
เห็นผูกไว้แตะดนแล้วดอก
แม่น
ไก่ตัวผู้ว่าสิเลี้ยงบ่เนาะ
แม่น
เลี้ยงไก่ตัวผู้มันบ่ได้ไข่เด้เนาะ
เอาเห็นเห็นอ้ายเพิ่นว่าไผสิเลงไก่ตัวผู้เนาะล่ะหรอ
แม่น
มันสิอันบ่ได้อัน
ตัวผู้ก็ไข่บ่ไก่กะมีบ่ตัวผู้ไข่
<laughs> บ่มี
มัน มันก็บ่เกิดแล้วตัวก็เนาะ
แม่
เป็ดนี่เป็ดนี่ไข่เด้เนาะตัวผู้เนาะ
ใครบ่
มีบ่
บ่มี
บ่มี
เป็ดจะได้มีโอ้ยเนาะ
บ่มีเนาะ
สุเจ้าก็ได้ เป็ดมันได้ตัวผู้กับไข่
คือเขาว่าเป็ดตัวผู้ไข่แล้วมันบ่ได้ลูกไข่ซื่อไข่ไข่ออกไปเป็นอันซื่อ
บ่มีนะบ่โต
บ่มีเนาะ
บ่มี
สร้างว่าสุเจ้านี่เนาะ
ก็ได้คนมาบ่
แน่ไก่ผู้ไปไข่ออกเป็นคำพุ่นแน่เนาะ
เออแม่น
แฮแฮงเว้าไก่อีกอยู่เด้ เพชรใหม่มาละจูดเนาะ
กัดนะว่าเอา จับยกก่อน
ข้าวเพชรมื้อนี้คือ อ่าน้องตุนเนาะ
โดย
อ่าต้มไก่สู่กินต้มส้มซั่วไก่เนาะ
โดย
กันกินไอ้
ออกออกให้งานเด้มื้อนี้เด้
งาน
แม่น
นี่น้องตุน เด็ดผ้าขาวมาแล้ว อืม
เสียจะปวดหัว
เดี๋ยวอัน ให้น้องอันนั้นแกงหน่อไม้พร้อมได้ทำส้มไว้ น้องตุนไปหาหน่อไม้เมื่อเช้านี่ เฮ็ดสองผ้า ตอน กินกับสะพายก็ไม่ได้เก็บภาพเด้อทำส้ม <laughs> เพราะว่าอายเพิ่นละอายก็เลย เก็บแต่ตอนภาพน้องตักแล้วก็ยกออกมา อืม อืม ตักคู่กันเลย กินข้าวสามัคคีเลย เด้อแม่ค่ะเด้อ
กินอยู่ในไปเนาะ
ง่ายเลยเพราะว่ามันมันล่มอยู่นอกนะ
มันลม อืม แล้วก็ก็เก็บทุกกอง <laughs> เกือบเกือบ
เกือบกับฟ้าข้าวคิดอันโกโหกันเนาะ
อืม ลืมไปว่ามีปอง
ปูสาดปกเว้นเด้
เออ
ปูสาดปกเว้น เด้อแม่เด้อไปกันเด้อ ลืมบ่ลืมเอาได้ถอยอีกได้
มีทั้งแกงหน่อไม้บ่
เอาไปหาน้ำไม้ เอาเอาพากันกินปิดกล้องแล้วมาจ้อย
โอ้ เออเออ กิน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 ข้าวข้าว
เอามาเอามามา ปิดกล้อง จะลงลูก
กวาดลงนี่กวาดลงนี่อะ
นี่กวาดเพื่อมันมันแจ่หันลูกมันตีนจ้ะนะลูก มันมันตีนจ้านะลูกเออมันเริ่มมันมีเต็มนะซะเธอแล้วลูกมันตีนจ้ะนะ นี่บอลตีนอ้ายเนี่ยนี่ซะแบบนี้ลูกนี่แบบนี้ลูกนี่นี่แบบนี้นี่นี่ให้มันเต็มเลยนี่เห็นบ่ บอลเริ่มมัน เออนี่ บอลดินเริ่มมันก็ เอ๊ะพอเต็มมันอยู่ นี่ซะลงลูกนี่ซะมันเต็ม นี่ เออ มดนาเอ้าล่มเอ้า
แพ้และลมนี่
หมดเลยหน้าตา
โอ้ยล่มนี่ทำส้มเอาหมดนี่นะ บัดว่านี่ผัดไม่ได้ล่มมันนี่เพราะว่าล่ม
ล่มเอาแท้เอาว่า
ล่มแบบ
มีแต่ล่มบ่ได้ครบ
โอ้ยท่าอย่างก็แบบครึ่งครึ่งครั้งมันบุกกระทึก นี่บอลปีนจ้านะนี่เบิ้งอย่างนี้เนาะเอ้ยเฮ็ดให้เบิ้งนี่นี่ นี่ นี่ เอ้ยบอลนี่ นี่
พุทธาพุทธากวาดลงกวาดลงพุทธา
นักมวยห้ามนี่เนาะ
ทานบ่
นักนักมวย
นักมวยขี้คานบ่มา
ใจ
เห็นบ่นี่เขาเย็บลงมานี่นี่ เห็นบ่
นี่
เออถือเกิบเพื่อเยอะกันนะ จะมาต้น ถ้าน้องๆเฮ็ดเวียกคนสุด คนบ่เฮ็ดบีพาเฮ็ดนี่ก็ไปลิ้นแล้ว เอายับยับพ่ออีบ้าพ่อก่อน เออ นี่นี่เอากระซะบัดนี้คนเอามาแล้วกัน เออเออ อืม นี่เอา
เย็บเย็บเย็บลงนี่
เอาเย็บเย็บ เออ เกือบคนบักใหญ่เลย บักตดใส่ก่อน มากอดกันนี่สิตดใส่ก่อน
อ้าวไม่รีบไม่รีบ อะไรคืออะไรคือใครเปลี่ยน ใจใจเจ้าที่มันอะไร
เดี๋ยวแหละนี่นะ
โดย
ว่ามันยังก็ว่าไม่ดูจีรอนะว่าได้ก็
กิโลโล
บ่ภาษาสิเจ้านะ
ภาษาภาษา
เห็นแล้วว่า
รีดรีด
ฮะ
อลิส
อะไร
อารีดบ่
อลิสคือว่าไม่ได้มาจ้อย
ปรีดบ่ปรีดบ่อารีด
ไม่ดู
อารีด
อลิส
รอเรือรอเรือ อารีด
แบบว่าลิ้น
แม่นบ่อายเว้าถึกบ่อารีดบ่
โดย
ถึกเนาะ
โดย
ไปมาอลิสนี่ถึงบ่
ทั้งหมด
ถึงหมด
เนี่ยเนี่ยจ้าบ่ปรีดบ่
โดย
จ้าตะบึน
จ้า
เอออ้ายเว้าก็เป็นเนาะ
โดย
เราภาษาที่เจ้าเลยบัดนี้
อืม
จ้าละ จ้าอะไรเด้อ จ้าอะไรนะ
เศร้าแล้วเฮ็ดเวียกนะ
เช้าแล้ว
ไม่ได้คือเศร้าไวแต่
เมื่อย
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 ปอตะผมอะเนาะ
โอ้ยยังไม่ได้มัดเธอว่าอยู่มันนี่
อืม
จะมัดผมให้
แม่เจ้าไปใช้แล้วล่ะแม่เจ้าไปใช้แล้ว
แม่ไปกินข้าว
ไปกิน ไปกินข้าวเฮือนเฮา
บ่ไหวแล้วชะสายบ่ไหวแล้วค่ะกินต้มไก่นะ
<laughs>
เมื่อกินข้าวกันละ
ที่จองละกัน
นะท่านผู้ชมกินข้าวกินน้ำแล้วก็บรรยากาศ ซูเวอิท่านผู้ชม นอกแก้วมานี่ แก้วมานี่ก็ได้เฮ็ดบ่เวียกนะ
เฮ็ด
เฮ็ดและตอนกินข้าวคือมีมากินกินข้าวนะ
ห้ามห้าม
เอามือเอฟเผอ
ไม่เขาบอกพ่อหนูนอนอยู่ปุ๊บ
โอ้นอนพักผ่อนนอนพักผ่อนทำสบาย นอนนอนพักผ่อนเนาะ แล้วก็ตอนแรกก็มาสู้นะเวอีเนาะ
โดย
เมื่อยปะแซ่บบ่กินน้ำเป๊ปซี่เด้อ
แซ่บ
อ่ะอ่ะอ่ะขอบใจสาวไทยด้วยซื้อเป๊ปซี่มาสู้กินนะ
อาจจะเด้อผู้ใจ ผู้ใหญ่เด้อกับ จะเด้อผู้ใหญ่ใจดีให้ร่ำให้รวยผู้ใหญ่สุขภาพแข็งแรงจ้า
และนี่เป็นหลานของเงินน้องตุ้นเด้อท่านผู้ชม เนาะแม่นบ่
โดย
เป็นหลานเอาตุ้นบ่
โดย
เอาล่ะท่านผู้ชมสาวไทยก็มาฮอดท้ายคลิปและสาวไทยก็สิจบคลิปเลยครับเบิ่งคลิปสาวไทยก็กดไลค์กดแชร์เด้อคลิปนี้สบายดีอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
บ๊ายบาย เอฟ ซี เพิ่นเนาะ บ๊ายบายก่อนแนมกล้องก่อนเพิ่นสิไปแนมทางอื่นบ๊ายบายงามมัน อืม ฮอดปลาลุงเอาอาเด้อแม่
โดย
เอามาแม่คือฮอดปลาลุงเอาอาเด้อแม่
ปลาลุงเอาอาเด้อ
ฮักแพงกันน้องกันแก้วมณีหลายๆเด้อแม่
หักแพงแก้วมันมีหลายๆเด้อ
สาธุ
สาธุ
<laughs>